โอ้ย โอ้ย โอ้ยนี่มันบ้าอะไรกันเนี่ย โอ้โห ของทุกอย่างในร้านฉันหายไปหมดเลยยกเว้นเค้ก สงสัยมันไม่ชอบกินเค้กนะเนี่ย เอาล่ะ เรามีอาวุธอยู่ ก็หยิบอาวุธเลยแล้วกันนะ โอ้ยยังแสบยังเจ็บอยู่เลย โอ้ย มันยิงแม่นมากเลยมั้งนั่นน่ะโอ้โห โอ้ย โอ้ย เฮ้ย แอปเปิ้ล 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 ตื่นตื่น <gasps> โอ้ย นี่มันที่ไหนเนี่ย โอ้ย นาย เมื่อกี้ร้านเราโดนปล้นใช่ไหม ใช่นาย แล้วเราก็ตื่นมาตอนนี้เลยอะ โห แย่มากเลยอะ ทุกอย่างหายไปหมดเลย ยกเว้นเค้กเนี่ย โอ้โห โอ้ย ถ้างั้นก็กลับบ้านกันเถอะ เฮ้ย หยุดนะเว้ย อย่าหนีไปนะเว้ย ฉันคือตำรวจ และ ลาสเป็นเพื่อนของฉัน ฉันทำตามคำสั่งของหัวหน้าของฉัน แกตายแน่ ไอ้กรีนและแอปเปิ้ล ฮะ ทำไมตำรวจถึงไปอยู่ข้าง Balles ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย ไม่ต้องพูดมากเลยเว้ย มึงไม่ต้องพูดมาก มึงตายแน่ เอ้ย ถ้างั้นก็ได้ แอปเปิ้ล นายหนีไปนะ ได้เลย เฮ้ย แกไม่รอดแน่ ฉันจะต้องปกป้องแอปเปิลให้ได้ เฮ้ย เฮ้ย เออ ไอ้เหี้ย โอ้ย เหี้ย เหี้ย เออ เออ แกนี่มันแข็งแกร่งมากเลยนะเนี่ย เหี้ย เออ โอ้ย เอ้ย ไอ้ยา นี่แน่ เออ เออ ขาแกตาย เออ ฉีกเป็นชิ้นๆ เอ้ย กระโดด ยัด นี่แน่ โอ้ย ไอ้หมาล่า เออ แกตายแน่ ยัด <laughs> ฉันตายแน่เลยอ่ะ เฮ้ย ฉันยังไม่ยอมหรอกนะยานี่แน่ โอ้ย อืม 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 ไอ้ นี่แน่โอ้ย นี่ โอ้ย ไม่ตายสักที ไอ้กรีนเลย อืม อ้าย อืม ไม่ตายสักทีแกเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ฉันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกคนแล้ว หมดแรงแล้วอ่ะ โอ้ย ยอมแพ้ซะแกเนี่ย เฮ้ย โอ้ย แรงแกเยอะมากเลยนะเนี่ย แต่ไหนซะเถอะแกตายซะ เออ ตายสักทีนะแกเนี่ย เอ้ย